Cuma itu yang ku berikan, cuma itu yang ku bisa persembahkan. Karena aku ada yang punya, oh, tapi separuh hati ini untukmu. Cuma itu yang ku berikan, cuma itu yang ku bisa persembahkan. Karena aku ada yang punya.
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาเก็บมะเขือครับของตัวเองครับผม
โอ้ประมาณกี่ตะกร้าครับครั้งนี้
ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบแปดตะกร้าครับ
ยี่สิบแปดตะกร้าเนาะเก็บ ล็อตสุดท้ายของ ยังมีอีกไหมครับ
มีอีกล็อตสุดท้ายอาทิตย์หน้าครับ
อ๋อล็อตสุดท้ายอาทิตย์หน้านะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ่อเรียกว่ารองสุดท้ายเนาะ
รอง รองสุดท้ายครับ
มะเขือราคาเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ราคาดีเนาะ
แต่คุณภาพของออกไม่เยอะครับ
แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็แต่ว่ามีราคาเนาะต้องเก็บให้หมด
ใช่ครับต้องเก็บให้หมด
อ่า เป็นไงครับใช้อีซูเป็นไงบ้างครับ
ยังรู้สึกประทับใจเหมือนเดิมครับ
มันมันดีมันดียังไงครับมันดีแบบ ที่เราแบบ โอเคเลยอะครับ ดีไงครับ
ที่เราโอเคเลย คือ เราก็ขับทุกวันเราก็ใช้ทุกวันแล้วมันก็
สมรรถนะหรือ
ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรให้เราเลยอะครับเนาะ
อ๋อมันคือดีนะ
เออก็ จะเข้าเมืองขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยลงดอยลงห้วยได้หมด
สารพัดประโยชน์นะครับเนาะ
สารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์
ซึ่งปัญหาจุกจิกก็ยังไม่มีครับผมตอนนี้ถือว่าประทับใจ ในตัวนี้ครับใช้เวลาใช้มาแล้วนะครับประมาณสองปีกว่าครับ
อ๋อ ยังแรงเหมือนเดิม
แรงโอ้โหเรื่องแรงสุดๆครับผมแต่คลัตช์ใกล้หมดแล้วครับ
โอ้ ใกล้ๆหมดแล้วครับโอ้โหเหยียบเหยียบมันเหยียบมัน
<laughs> เยี่ยมมันเกิน
ครับผม
ปกติเลียคลัตช์ยังไงครับพี่ต้องอย่างเงี้ยวะ
ฮะ อ่าต้องใช้ลิ้นแล้วครับ <laughs> ขนมะเขือเทศ เกือบหนึ่งตันนะครับ ทางครับโอ้โห ชันมากครับ นี่ครับ ลอยล่องลอยวันนี้ฝนไม่ตกครับ ถ้าฝนตกจะยากกว่านี้ ดูล่องลอยล่องลึกครับ โอ้โห สุดครับสวนนี้ ตั้งแต่ถ่ายมานี่สวนนี้ชันสุดแล้วครับ ชันมากครับ คือสวนมะเขือเทศนะครับที่จะขึ้นมา เนี่ยขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ โอ้โห สุดจะชัน นี่ครับ มะเขือเทศกับร่องลึกๆ โอ้นี่ครับ ต้องโลครับโลหนักขึ้นมาครับ ลึกมากลึกมาก นะครับโอ้ นี่ครับ โลสองนะครับโลสองขึ้นมา โลสองนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ค่อยๆไต่ไปครับโลสองสบายๆครับทางไม่ลื่นมาก แต่ร่องลึกครับ ร่องลึกสุดๆ โอ้ชันมากครับดูครับ ดูร่องด้วยครับ โลสองขึ้นไปสบายๆครับ ไปแล้วครับนี่เนินที่หนึ่งครับ ขึ้นมาครับ โลสองขึ้นมานิ่มๆครับ โลสองครับโลสองขึ้นมาแล้ว โอ้นี่ครับ โอ้โหดูร่องครับ โคตรจะลึก โลสองครับสบายสบาย นี่ครับ โอ้ฟรีแล้วครับฟรีแล้วครับ ฟรีแล้วฟรีแล้ว ได้หรือไม่ได้ รอดหรือไม่รอด โอ้ล้อทะแยงดูล้อทะแยงครับ ล้อยกไปแล้วครับ หมุนสามล้อครับ หมุนสามล้อจะรอดหรือไม่ หมุนสามล้อโอ้โหดันขึ้นมาแล้ว ดันขึ้นมาแล้ว โอ้ โอ้เรียบร้อยครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ครับ โอ้ย ยกล้อครับยกล้อ เนินสุดท้ายครับผ่านไปด้วยดี นี่ครับ ตะแคงมากครับ โอ้ย เราจะผ่านไปได้ครับ